นี่เป็นน้ำป่ากำลังหลากลงมาจากบนยอดดอยนะครับ ที่ภูชี้ฟ้าไหลลงพื้นที่ล่างนะครับ เข้าสู่ตำบลตับเต่า แล้วก็ตำบลหงาวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ตอนนี้ใครอยู่ท้ายน้ำ ต้องเตรียมการระวังได้แล้วครับ เพราะน้ำนี้ไหลลงไปเร็วมาก แล้วก็ท่วมเร็วมากครับ นี่เป็นพวกน้ำกำลังไหลลงนะครับ ฝากแจ้งเตือนคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ใต้ อำเภอตับเต่าตำบลตับเต่าตำบลหงาว ลุ่มน้ำหงาว น้ำป่ากำลังไหลลงไปครับ ไหลแรงครับ ตอนนี้ นี่ที่บ้านต้นเขืองนะครับ ผู้ชมดูน้ำป่ากำลังหลากลงไปด้านล่างนะครับ นี่บ้านต้นเขืองรอยต่อบ้านโจโก้ครับ น้ำลงไปเยอะเลยนะครับ ด้านล่างใครที่อยู่ตำบลตับเต่าตำบล หงาวครับ แล้วก็พื้นที่อำเภอเทิงลุ่มน้ำลาวครับ เตรียมรับสถานการณ์น้ำได้เลยครับ น้ำเยอะกว่าหลาย ๆ ปีนะครับ
โอ้ลงไปสิเช้า กีกันมาแห่
น้ำเริ่มเป็นน้ำมาเร็วก็ครับ
เร็วเจ้า โอ้
อันนี้ข้อของเสียหายนะเป็นไงพ้องครับ
น้าแม่อยู่ท่วมหมดเลยเจ้ารถหายญี่ปุ่นแหนมกันหนึ่งเสียหายหมดละ
รถไถอยู่ปุ่นเลยเหรอครับ
เจ้า
น่าจะพลาดไปกับน้ำครับผมครับ
บ่น่าจะพัดนะเจ้า
กับจมน้ำอยู่เลยครับ
เจ้าน่ะห้างตรงนั้นน่ะไห่เขียงนาตรงนั้นน่ะ มันจะลนลงละ
โอ้อ๋อน้ำเป็นไดพ่องครับน้ำมาเร็วอะครับ
นักขนาดนักอ่ะบ่มีบ่เคยมีอย่างนี้กำเตี้ย
อันนี้มันหลากมาตั้งแต่กี่โมงอะครับ
โอ้ประมาณ บ่ายโมงเนี่ยเดี๋ยวเขาตอนแล้วมันนักมานี่นะ
แต่มันกำลังมาเยอะก่อนหน้านี้แหละครับ นี่บ่าย 3นี่ก็ยังเยอะอยู่น้ำ
แม่นอยู่
มันเกิดจากอย่างอะครับ
มันฝนตกวันค่ำ
ฝนตกตั้งแต่คืนแล้วยังบ่หยุดเลย
คืนนี่บ่หยุดเลย แล้วทางเหนือมันก็ยังมีอยู่นะถ้าว่า มันตกมาแหมนี่เมีย นะบ่ได้กินแล้วก็เข้าปีหน้า เนี่ยใจไอ้
มันเป็นโคลนเป็นหินหมดเนาะ ครับ
มันก็ยาวเข้าไปหมดจ้ะต้นเข้ามันบ่มีเหลือเนี่ย
ตอนนี้บ่น่าเหลือละ
มันน่าเหลือ
ครับน้ำเนี่ยครับนาของลุงครับ น่ะกระแสแรงของน้ำครับดูที่ครับ ไหลแรงมากครับ ชาวบ้านออกมาดูน้ำนะครับ ที่หลากมาท่วมพื้นที่การเกษตร เนี่ยครับ เสียหายหนักเลยครับ อันนี้น้ำป่าลงนะครับ ความเสียหายครับ อะไรครับ
สะพานหน้าที่ขาด
อันนี้ก็ภูเขา อันนี้ก็เพิ่งลงเหรอครับ
อันนี้เพิ่งลงครับ
ดินถล่มเยอะเลยนะครับ ครับขอบคุณครับอันนี้ไปได้นะครับ นี่ดินสไลด์ครับ นี่เพิ่งสไลด์ขาดนะครับ สะพาน ที่เชื่อมระหว่างอำเภอเทิงกับอำเภอเวียงแก่นแล้วก็ทางขึ้นภูชีฟ้าตรงนี้นะครับตอนนี้ขาดครับน้ำป่าไหลหลากเข้ามาครับ หนักมากเลยครับตอนนี้ก็คือสัญจรผ่านไม่ได้แล้วตรงนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ถนนทรุดเป็นแนวกว้างเลยนะครับนี่เป็นสะพานบ้านปางค่านะครับที่เชื่อมกับอบต.ตับเต่าครับตอนนี้ ขาดครับน้ำป่าไหลหลากน้ำเหงาไหลลงมานี่นะครับนี่น้ำยังลงมาต่อเนื่องในพื้นที่ครับอันนี้สะพานขาดนะครับน้ำป่าหลาก เนี่ยครับ ที่บ้านปางค่าตำบลตับเต่าครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ
โอ้นี่ก็จะไปแล้วนี่
หนักมากเลยครับตรงนี้สะพานปางค่าครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็น สะพานบ้านปางค่าครับที่เชื่อมกับตับเต่าด้านโน้นภูชีฟ้าครับตอนนี้ ถูกน้ำป่าซัดตอนนี้พังเสียหายข้ามไม่ได้แน่นอนครับ น้ำป่ากำลังไหลลงไปพื้นที่ด้านล่างพื้นที่ตำบลตับเต่าแล้วก็พื้นที่ ตำบลเหงาครับอำเภอเทิงอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับถนนปิดเส้นทางการจราจรจะข้ามไปไม่ได้อันนี้จะไปโน่นเหรอครับหรือยังไงครับ บ้านอยู่ฝั่งโน้นเหรอครับ โอ้นี่ข้ามไม่ได้เลย ก็ยังตกในพื้นที่นะครับอันนี้เป็นต้นไม้ ดินสไลด์ครับ ปิดเส้นทางนอกจากถนนสะพานขาด ฝนตกหนักอยู่ครับ
หัวอยู่พุ่นหนังซุ่มหนัง
นี่ครับน้ำยังไหลออกมา นี่ชาวบ้านนะครับ อันนี้บ้านทรายกาดครับ น้ำ ท่วมเยอะทีเดียวครับเนี่ยไปด้านโน้นครับอันนี้น้ำหลากลงมา ครับ โอ้น้ำหนักมากเลย น้ำกำลังไหลลงไปนะครับไหลลงข้างล่าง ถนนตลอดเส้นทางนี้ก็ ฝนตกลงน้ำป่าออกมาเนี่ยครับมันไหลลงไปข้างล่าง น้ำป่า โอ้ หนักเลยครับ กลายเป็นทุ่ง น้ำไม่เคยเห็นมาหนักมาแบบนี้เลยครับ ชาวบ้านบอกไม่เคยเป็นเห็นน้ำที่หลากแล้วก็เสียหายเยอะขนาดนี้ต้นเขืองครับ ฝนก็ยังตก เนี่ยครับ นี้ชาวบ้าน สถานการณ์น้ำครับ ด้านหน้าถนนขาดแล้วครับทีมข่าวออกไม่ได้แล้วครับ ถนนน่าจะน้ำกำลังหลากแล้วก็ท่วมสูง คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นบ้าน ไคนะครับ ห้วยไคตำบลตับเต่าอำเภอเทิงครับตอนนี้น้ำป่า กำลังหลากครับ เนี่ยครับกำลังหลากเข้าท่วมเยอะเลยครับ นี่ถนนถูกปิดเลยนะครับ น้ำป่ากำลังหลากครับ อันนี้น้ำกำลังมาแล้วครับ
หยุดแล้วครับหยุดไป รถไปไม่ขึ้น
อ๋อรถไปแล้วนะครับ
แต่น้ำอังจะลง
อันนี้เป็นน้ำ
หงาว
น้ำหงาวแล้วครับ
น้ำหงาวน้ำห้วยไข่
อ๋อนี่บ้านเนี่ยครับบ้านห้วยไข่ บ้านไข่ คุณผู้ชมนี่เป็นบ้าน ไข่ตำบลตับเต่าครับตอนนี้ น้ำกำลังหลากปิดเส้นทางผมจะออกไปด้านนอกครับแต่ว่าออกไม่ได้น้ำท่วมสูงเลยครับนี่เป็นน้ำป่าที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับไหลแรงครับ เนี่ยน้ำท่วมนะครับนี่น้ำหลากสูงเลยครับ เป็นน้ำป่า ด้านโน้นท่วมระดับ บ้านโอ้น่าจะชั้นหนึ่งของบ้าน พ่อไปไหนมาครับนี่ท่วมหนักไหมครับในบ้าน
หนักขนาดนักเลย
โอ้อันนี้เก็บของทันไหมครับ
ทันแหละทันแหละ
อ๋อนี่เก็บของตันนะครับน้ามา
ตันเลยตันเลย ไปหมดเขาแก่น้ำเขากี่แกน
โอ้น้ามาไว้ขนาดนะครับ
ขนาดนัก
โอ้นี่ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับ
ล้างห้องได้ลุงได้
ครับ คุณผู้ชมนี่บ้านไค บ้านไคเนาะตับเต่าครับ
บ้านไคเด็กบุญเรือง
โอ้อันนี้กำลังออกจากบ้านมาแล้วครับ
ครับผม อันนี้เส้นทางผ่าน
เส้นทางผ่านน้ำสูง
แล้ว
อันนี้เอาออกกำลังออกจากบ้านแล้วครับ
ตามป่าตามมา ขึ้นบ้านเรา
อ๋อน้ำมันมาเร็ว
น้ำมันมาเว้ย
โอ้
นี่ปีบางได้ปีคนบ้านไข่
อ๋อก็เลยจะไปนี่แหละครับ อ๋อแม่ไปไหนครับนี่ไปด้วยกันนี่แหละ
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านเนาะครับ น้ำป่ามาครับ ดูความเสียหายนี่ท่วมไปเป็นครึ่งบ้านเลยนะครับ ที่บ้านไค ตับเต่าครับ เนี่ยครับท่วมไปหมดเลยครับ กำลังเร่งเอาคนแก่ออกจากบ้านนะครับน้ำท่วมสูงครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ โอ้ น้ำลึกมากเลยครับ เนี่ยกำลังไปรับ คนแก่นะครับออกมาจากบ้าน โอ้ น้ำเยอะเลยครับ อ่ะ อย่างนี้ครับ ระดับอกเลยครับอันนี้กำลังจะไปรับคนแก่ออกจากบ้านนะครับ นักขนาดน้ำ โอ้นี่น้ำหลากกำลังหลากนี่ลงไปแล้วบ้างแล้วนะครับ โอ้ แต่ก็ลงไปเยอะนะครับ เป็นได้พองเก็บของตันก็ครับ อ๋อ น้ำมาโว้ยนะครับ บัด ครับ อ๋อบ้าน เก็บของตันนะครับนี่ คุณผู้ชมระดับน้ำเยอะมากท่วมระดับเอวแต่ว่าลดลงไปแล้วนะครับ ว่าลดลงไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยครับ ข้าวของบริเวณนี้เสียหายค่อนข้างเยอะทีเดียว เก็บข้าวของไม่ทันนะครับ เนี่ยครับที่บ้านไค ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงครับนี่ไปไหนครับนี่
ตับเต่าค่ะ
อ๋อกลับบ้านเหรอครับ อ๋อ ทำงานกันแล้วครับเดี๋ยวจะได้ครับ นี่กำลังกลับบ้านครับ อ๋อเนี่ยครับ
หวานเนี่ย
น้ำลดไปนะครับเป็นน้ำหลากครับ พื้นที่ด้านล่างก็ ต้องเฝ้าระวังนะครับ อันนี้บ้านปอกอะ
รถเที่ยงสองสามคันไม่เพี้ยวยำตัน
โอ้เก็บบัตตันเลย
เก็บตันมัวไปเพี้ยวรถใหญ่มาไว้ไปไว้วัดกลับมาตันเลยออกซอยมา
น้ำมันมาเว้ยเหรอครับ
มาไว้ออกซอยนั่นกัน
ครับนี่พ่อปลาไปดูบ้านนี้ครับมันเสียหายนักก็
โอ้ละว่าทีวีอย่างบ่ได้ตันได้เก็บสักอย่างโทรศัพท์อย่าง
มากำเดียวนะครับ
มากำเดียวออกซอยตั้งคอกระจกหน้าบ้านก็ดีเหลือหัว
อ๋อ นี่ท่วม โอ้ แล้วอยู่กี่คนนะครับนี่
อยู่4 คน
น้ำมาน้ำมันมาเว้ย
มาเว้ยเก็บตันเลย
โอ้นี่ระดับอกเลยเนาะ
ครับ
ข้าวของเหมือนไม่ได้เก็บเลย
สักอย่างเลยในบ้าน พอดีมีหัวกะท่วมพอรถเชียง2 ตันนะท่วมกำลังหาหันนี่นะวาบลง
น้ำกำลังลด ก่อนนั้นนี่คือจมหมดเลย
จม
ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็น
หัวไหนอะหัวไหนหูมันหรอ
โอ้
กระจกเปิ้งมันน่ะน้ำมันมาตั้งพอดีมันมีประตูเล็กทั้งตัว
น้ำพัดนะครับ
น้ำพัด
โอ้ กระจกแตกบ้านเสียหายหมด
เสียหาย
รถเครื่องทีวีอยู่หันหมด
โทรศัพท์อย่างตันเก็บทุกอย่าง
บ่ได้เก็บเลยนะครับเนาะ
ได้เก็บทุกอย่าง เครื่องซักผ้า
ในข้าวของบ่ได้เก็บเลยนะครับ
อย่างความล้มมันยังไหล ไหลเข้าบ้าน
โอ้พอรถมากะ รถมากะเสียเลย รถมามันตีนะครับ กระจกแตกหมดละ อันนั้นตู้เย็นซิ่งเหรอครับ
ตู้เย็นปึ้งหมดกะ
โอ้ไปก็หน้าหมดอะกระจกรถมา รถเครื่อง2 กัน
เครื่องสาม
3 กัน
กันนอนหัน แล้วหันนั่นนะ
จมน้ำมีเปาะเคยหันหน้ามาจะอี้ครับนี่ น้ำไหลมาแห้งจะอี้ครับ นี่เป็นครั้งแรกก็
ครั้งแรกเลยนี่อุเตียน้ำจะมาเพียง แต่ตีนเนี่ยน้ำตรงนี้ออกตรงนี้น้ำตรงนี้ออกมาเรา ปีเดียวเนี่ยที่มันขึ้นนี่นะ
กำลังเคยหัน
กำลังเคยหันเนี่ย
ตรงไหนน้ำอ่าง
อยู่บน มันตีตังแยกเข้าไป มันจะมีปูนนะเจ้าตั้ง
ไม้หำลาย
เจ้านี่เนาะมันเข้ามานี่เนี่ยนี่เนี่ย
อ๋อนี่เป็นน้ำอ่างมาสมทบ ครับ น้ำอ่างอย่างก็แม่
อ่างเก็บน้ำห้วยบ้าน
ห้วยบ้านเนาะ
เจ้า
มันจะมาสมทบนี่ก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เจ้า
อันนี้คือขึ้นมันที่สูงเลย
เจ้า เมื่อวานนี้มันเป็นน้ำของน้ำเหงา
น้ำเหงา
เจ้า